ของอีกคลิปหนึ่งนะขออภัยท่านผู้ชมไม่ใช่คลิปนี้นะ
อืม
ต้นอะไรเดี๋ยวต้องให้พี่
ต้นลำโพงเหรอ
ลำโพงเฉยเลย
แล้วมันไม่มีดอกอ่ะ
เออใบเหมือนมะเขือเลยอ่ะ
อืม พอมันโตเต็มที่แล้วมันต้นใหญ่ไหมเนี่ยของใครใครจะรู้
ใครเนี่ย
นี่ต้นอะไรท่านผู้ชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะต้นอะไรเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะลำโพงเหรอพี่ มันกินได้ไหมฮะเม็ดไอเนี่ย ลูกมันเนี่ย
รู้เลยเนี่ยเราก็ว่ามันแปลก
กล้องต้องดีนะคุณชิมอย่าให้โดดมาก
มันต้นใหญ่ไหมเนี่ยยาย ต้นใหญ่อย่างงู้นเลยเหรอนู่นเหรอ
ไม่มันจะเป็นอย่างงี้มั้งแล้วมันเป็นดอก
แม่
ง้อใบมันเหมือนมะเขือเลยนะพี่
ใช่เหมือนมากเลยแต่ว่าลูกมันดันไม่เป็นมะเขือ
ใบเหมือนมะเขือเลย ลูกเหมือนเงาะ
ยายมาแนะนำหน่อยต้นอะไรแนะนำคุณพิธาหน่อย
คนอินเดียเขาเอาไปเขาปวดขาแล้วก็เอาไปดันขาขนาดขา
มาถ่ายแม่น้อย
อ๋อเหรอคือมีประโยชน์รักษา ปวดเมื่อยได้คนอินเดีย
ก็เนี่ยถ่ายลูก
คุณอินทิดาบอกว่าต้นลำโพง
เขาว่ากินลูกก็ไปที่จะหูอื้อ
เขาบอกว่ากินแล้วเมา
กินไม่ได้
กินแล้วเมาใช่ไหม
กินแล้วโลกินไม่ได้ แล้วเวลามันโตเต็มที่นี่มันใหญ่ขนาดไหนนี่
โอ้ออก ติงออกกาหนูป่าฟันติงเลือน้อยหนึ่งน่ะ
อ๋อแล้วรากมันนั่นไหมเดี๋ยวระวังอะแซะแซะตกบ้านแซะ
ไปไหนไม่ตายเนี่ย
เนี่ยโอ้โหดูรากใหญ่ไปเลย
ใช่ค่ะนู่นทางนู่น
รากมันยาวมากเลยท่านผู้ชม
ลูกมันแปลกมากเลย
แปลกนะ ผมก็ไม่เคยเห็น
เหมือนมะเขือไป แต่ไม่เคยเห็นนะเนี่ย แต่เคยเห็นแต่ดอกมัน
กินไม่ได้นะจ๊ะกินแล้วเมานะจ๊ะบอกไว้ก่อน แต่อันนี้ก็คงเขามี น้ำมันอยู่ข้างในป่ะ
มีประโยชน์ทางสิ่งสรรพคุณทางอะไรนะคะ
ปวดขาแล้วก็เอาไปหนาคนอินเดีย
ไม่มีน้ำมันไม่มีอะไรนะ
เอาไปหนาเอาน้ำมันเขาเอาน้ำมันเขาเอาไปลนไฟเนี่ยเอาน้ำมัน
ลนไฟ
ป้าบอก
ไปลนไฟก่อน
คนอินเดียเข้ามาเก็บหมดใบเลย
คนอินเดียเหรอ
คนแขก
แขก มีสรรพคุณ แต่ลูกนี่กินไม่ได้
กินไม่ได้
กินแล้วเมา
ลูกทานไม่ได้นะท่านผู้ชม
ถ้าเกิดอยากเมาละ
เมาก็กินไปนะ
แต่เมาอย่างนี้คงไม่ดีเท่าไหร่ละคงจะเมาแบบเป็นพิษ
ดูไว้นะท่านผู้ชมนะฮะสังเกตไว้นะทานไม่ได้นะผลมันเหมือนจะน่าทานมันลักษณะเหมือนคล้ายๆเงาะเลยนะท่านผู้ชม
ทุเรียนจูเนียร์ว่า
ทุเรียนเล็กเอาไปลูกที่บ้านไหม
สร้างภาพให้สวนสร้างภาพให้สวนนี้ถ่ายรูป
ยินดีครับมาเลย
โอเค
1 2 1
จากสวนนำมาฝากนะพี่
โอเคกดลักนะครับ
จากสวนนำมาฝากนะครับคุณดีอร่อยมาก
ขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากเลยครับ
สดจากหมู่บ้านคาเซนะท่านผู้ชมนะฮะ ซึ่งเป็นจุดนี้เป็นจุดที่เรามานั่งรับประทานอาหารกันนะฮะ
คนนี้ไม่เอาด้วยเหรอ
นี่ตัวเล็กเอ๊ตัวเล็กให้ตัวเล็กเข้าไปด้วยพี่ตัวเล็กไม่เข้านะ
โอเคจ้าขอบคุณลูกบ๊ายบาย โอ้เวลาน้ำขึ้นมันก็ขึ้นเอาจริงเลยนะ ขึ้นเยอะ มันต่อมาจากแหล่งน้ำจากทางไหนบ้างครับอันนี้
มันจะไปออกทะเลอะค่ะ
อ๋อทะเลนะก็ตรงนั้น พอเขาบอกว่าข้างหลังสมัยก่อนเป็นอู่ต่อเรือใช่ไหมข้างหลัง นั่งด้วยกันไหมลูกโอ้ยระวังนะครับ
พี่แบงค์เดี๋ยวรอ พี่แบงค์จะดู
นี่เป็นพี่ เราเป็นน้อง เขาอายุเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่ เท่ากันแต่ก็เรียกเขาพี่ไว้ก่อนนะ เราจะได้เด็กๆใช่ไหม
พอนั่งนี่
ปิ่นเดี๋ยวหล่นน้องปิ่นเดี๋ยวหล่น
จระเข้ตัวเล็ก
มีจระเข้ด้วยเหรอ มีจระเข้ด้วยจริงหรือเปล่า ลุงจะได้หนีก่อน
พี่ถ้ามีจระเข้จริงเดี๋ยวพี่กระโดดลงไปก่อน
กระโดดลงไปทำอะไรครับ เจอจระเข้แล้วกระโดดลงไปทำอะไรครับ
น้องปิงทำมันใหญ่ไง
ลุงอยู่ตรงนี้มานานนะครับ
อยู่มาตั้งแต่เด็กครับ อยู่มาหลายสิบปี70 กว่านี่
ที่บอกว่าสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าใช้เหรอ
ไม่มีครับ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีไฟฟ้า
ไม่มี
แล้วที่เขาเอามาติดโซลาร์เซลล์มันพอใช้ได้อยู่ปะล่ะ
ได้ครับ
นิดหน่อย
มันก็ ใช้ได้อยู่แต่ว่าทั้งหมดแสงแดดยิงก็ไม่แน่
เพราะว่ามันไม่เสถียรใช่ไหมในแต่ละวัน มันยังเก็บไม่ค่อยได้เก็บพลังไม่ได้มันก็เลย
มันไม่เข้าหม้อ
ไม่เข้าหม้อมัน
ครับ มันแดดมัน ดูมันขยับ
เปลี่ยนเวลาไปเรียนหนังสือแล้วต้องทำการบ้านตอนดึกๆแล้วทำไงอะลูก มืดเลยสิครับมันก็มองไม่เห็น คือต้องใช้เป็นไอ้ที่ไว้ชาร์จได้หรือว่าเป็นหม้อแปลงอะไรเงี้ยหรือใช้เป็นเทียนเงี้ย
ไม่ของง่ายใช้ตา จุดตา แล้วก็เพียงน้ำมัน
เพียงน้ำมัน
ครับผม
ก็อันตรายนะไฟไหม้
อันตราย ก็
กลิ่นอะไรมันก็ไม่ดีกับเด็กหรอก
ครับผม
ไม่ดีกับปอดเด็ก เดี๋ยวให้เนี่ยสสจริงๆในสภาพูด2 นาทีแล้วก็ให้คนที่เขา รับผิดชอบอะไรเขาขยับสักหน่อยมันก็นานเกินไปแล้ว
โอ้74อยู่ผมเนี่ย
ลุงอายุเท่าไหร่ปีนี้
70 กว่าเลย74เลย
นี่อายุเท่าพ่อผมเลยนะเนี่ย
เขายังไม่สนใจ
แต่มันได้ผลหลายครั้งก็คืออย่างคนจันทบุรีคนชลบุรีอะไรพวกนี้เนี่ยก็ให้สส พูดอภิปรายในสภาขอปรึกษาหารือท่านประธานสภาครับมีพี่น้องที่ระยองเดือดร้อนไม่มีไฟฟ้าใช้มา 74 ปี ขอความกรุณาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอปทไม่ว่าจะเป็นกรมทางหลวงหรือว่าอะไรเงี้ยมหาดไทย แล้วส่วนใหญ่แล้วก็จะมีหนังสือจากสภามามันก็จะขยับบ้าง ถ้ามันไม่ติดอะไรมากแต่ว่ามัน ผู้แทนราษฎรได้แป๊บเดียว
ตอนนี้อยู่โยเขาก็มาให้เซ็นในเทศบาลหมดแล้ว
ไอ้ที่ทำให้เป็นที่สาธารณประโยชน์อะไรนั่นใช่ไหม ก็เล่าให้ฟัง
ไม่เซ็นในหมด เซ็นก็จะฟ้องที่ฟ้องเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ยังงงอยู่
อยู่กัน 16 ครอบครัว
ครับ
แล้วเซ็นหมดทั้ง 16ไหม
ครับผม ก็มีบาเลขที่กันถึงหลังกัน
โอเคเดี๋ยว ให้เขาจัดการ
ครับผม พูดเลยก็เลือกตั้งวันที่ตลาดหรือนานเลย
10 กันยา10 กันยาของก้าวไกลเบอร์ 1นะฝากประชาสัมพันธ์มัน เบอร์ 1เลย
เขามีประกาศอยู่
จำง่ายๆก็พรรคที่ชนะอันที่ 1ก็เบอร์ 1เพราะว่าทั้งระยองมันของพรรคเราหมดแล้วอ่ะ แล้วเวลาแก้ไขปัญหาอะไรพวกนี้มันต้องต่อเนื่องกันเราข้ามเขตไปมาอะไรพวกนี้
ไอ้ก็มาอยู่บ่อย
ง่ายกว่า
ไอ้ก็มาเล่นบอลแค่ที่นี่บ่อย
โอเค อ่ะไป 4 2 3โอเคครับ
สวย
อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศท่านผู้ชม นี่ริมน้ำนะท่านผู้ชมครับ แล้วมีตัวเล็กด้วยท่านผู้ชมนี่น้องตัวเล็ก
อ๋อหนูไม่รู้หรอ โอ้จิ๋วเลย ไม่เป็นไรคุณแม่อุ้มดีกว่าเพราะว่ายังเด็กอยู่ เดี๋ยวจับขา
แค่นุ่นเท่า
โอเคค่ะ
ถ่ายไหม
เนี่ยใส่เสื้อไทย PBS จริงด้วย โอเคเอาไว้เขา